ยังอยู่ที่ธนบัตรกันอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นธนบัตรชนิดราคา5บาท5บาท5บาทก็จะมี2รุ่นเท่านี้เนาะใช่ไหม น่าจะใช่เนาะป้านัทก็ลืมอันนี้จะเป็น5บาทโทมัสนะคะ5บาทโทมัสอันนี้จะเป็น5บาท แบบ11ค่ะ อันนี้แบบโทมัสนี่คือแบบที่9แบบอันนี้คือแบบ11แบบ19แบบที่9นี่คือเป็นธนบัตรแบบแรกของในหลวงรัชกาลที่9ในหลวงรัชกาลที่9ธนบัตรแบบแรกก็คือ โทมัสเนี่ยค่ะ แบงค์5บาทโทมัส แบงค์ แรกของรัชกาลที่9นะคะอันนี้ป้านารับซื้อนะคะใครมีก็ทักมานะคะป้านาเอาแบบไม่ผ่านใช้แบบนี้นะคะผ่านใช้ไม่รับเลยค่ะผ่านใช้ไม่รับเพราะว่าผ่านใช้เขาช้ำขายไม่ได้ค่ะไม่เป็นราคาเนี่ยค่ะแบบนี้อันนี้แบบนี้ผ่านใช้ถือว่าผ่านใช้แบบนี้นะคะ ขายไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่ผ่านใช้เลขเรียงแบบนี้นะคะรับก็ราคาอยู่ที่ตกลงกัน แต่ตอนนี้ราคาเขาลงมากป้านายังไม่อยากให้ขายเพราะ ป้านาซื้อมาป้านาก็ขายยาก ชั่วโมงนี้ขายยากจริงๆค่ะ ขายยากมาก ยากถึงยากมาก ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะแบบนี้นะโหขายดีมากใครๆก็ชอบใครๆก็อยากได้ค่ะ ธนบัตร5บาทโทมัสนี่เขาจะมีทั้งหมด5ชนิดราคา1บาท1บาทก็จะมี5รุ่น5บาท5บาทก็มี5รุ่น10บาท ก็มี5รุ่น20บาทก็มี5รุ่น100บาทมีรุ่นเดียวมี3รุ่น4รุ่นค่ะ100บาทมี4รุ่น100บาทไม่มีเลขแดง นะคะโทมัส อันนี้จะเป็นทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณ40ใบจะเลขเรียงค่ะ run number เนี่ยค่ะธนบัตรที่เขาไม่ได้ใช้ไม่ผ่านการใช้งานเขาจะ run number แบบนี้นะคะโทมัสเป็น ธนบัตรฉบับแรกของในหลวงรัชกาลที่9ออกใช้เมื่อปีประมาณ248 8 8 1 8เอ้ยไม่ใช่24 2490โดยประมาณนะคะ เนี่ยค่ะ ธนบัตร242ธนบัตรโทมัสจะมีด้วยกันทั้งหมด5ชนิดราคามี1บาท5บาท10บาท20บาทและ100บาทตอนช่วงโทมัสนะคะยังไม่มีแบงค์พันและแบงค์500นะคะเพราะว่าช่วงโน้นเขา เงินค่าเงินนะคะ100นี่ก็โหคือใหญ่มากอะเนาะ รุ่นโทมัสออกอะทองยังไม่ถึงใบละเท่าไหร่นะ เอ้ยร้อยบาทละทองยังไม่ถึงบาทละ400เลยมั้งเพราะว่า ธนบัตรรุ่นนี้ออกมาปี 2491 ค่ะ โดยประมาณนะคะ 2491 ธนบัตรโทมัสนะคะ ชนิดราคา 5 บาทค่ะ ประกาศออกใช้วันแรกเมื่อวันที่ 24 เดือนสิงหา 2491 ขนาดของธนบัตรนะคะ กว้าง 7.7 เซน ยาว 13.6 เซน 7.7 เซน ใหญ่นะ ธนบัตรใบนี้ใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 รุ่นตามที่ป้านาถบอกไปนะคะ ต่อมานะคะดู 5 บาทก็ดู 5 บาทต่อเนาะ อันนี้ 5 บาทโทมัสจบไปก่อนเก็บโทมัสไปก่อน เก็บโทมัสก่อนแล้วเดี๋ยวก็มาแบบนี้ 5 บาทเรียงไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็มาดูอันนี้ อันนี้ก็ 5 บาทเหมือนกันนะคะ 5 บาทแบบ 11 อันนี้ก็เรียงเลขค่ะของป้านาถนะคะป้านาถเก็บไว้เรียงเลข แต่อันนี้เป็นใบบนที่เขาเก็บไว้เขาก็จะมี ตำหนินิดนึง ไม่ได้ขาดนะคะ แต่เขางอ ใช่ ไม่ได้ขาดเนื้อไม่ได้หายไป นี่ไง เนื้อไม่ได้หาย เมื่อกี้เห็นเว้านึกว่าขาด นึกว่าแหว่ง ไม่ได้แหว่ง เหมือนโดนกระแทก ปกติละ ค่ะ เป็นธนบัตรแบบที่ 11 ชนิดราคา 5 บาท แบบที่ 11 นี้จะเริ่มมีแบงค์500 แล้วนะคะ 500 แบบ 11 ก็คือ 500 พระปรางอะค่ะ หลายคนคงจะจำได้เนาะ บางคนก็เคยใช้อะส่วนมากนะ รุ่นป้านาถเคยใช้ทุกคนแหละ แบงค์500 พระปรางเป็นแบงค์500 แบบแรกของในหลวงรัชกาลที่ 9แบงค์500 ใบแรกนะคะ เป็นที่นิยมอยู่นะ ตอนนี้ที่แบงค์ที่ขายได้นะคะ ก็จะมีพระปรางนี่แหละค่ะ ที่ยังพอมีราคาแบงค์500นะคะ แบบ 13 ประจัมโบ้ใหญ่ๆเลยก็ไม่มีนะคะ ไม่มีราคา จะมามีแค่นี้แหละค่ะ แบบ 11 แบบ 12 ไม่มีแบงค์500 แบบ 10 มีใบเดียวใบร้อยใบเดียวนะคะ แบบ 10 แบบที่1แบบที่ 9 ยังไม่มีแบงค์500 แบบ 10 ก็จะมี แบงค์ร้อยใบเดียว แบบ 11 แบบนี้นะคะ มีแบงค์5มีแบงค์5บาท 5 บาทแบงค์แรก แบงค์เล็กสุดนะคะ แบงค์เล็กสุด 5 บาท แล้วก็แบงค์ที่ใช้แบงค์แรกก็คือ แบงค์500อย่างที่ป้านาบอกนะ แบงค์พระปางค่ะ ธนบัตรแบบที่11นะคะอันนี้แบบที่11ชนิดราคา5บาทเริ่มออกใช้เมื่อวันที่24เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2512 2512ค่ะ ใครทันบ้างนะคะ ใครทันได้ใช้บ้างเนี่ยค่ะ2512นะ ขนาดความกว้างของธนบัตรนะคะ 6.7 เซนยาว13เซนเนี่ยค่ะเขาเล็กลงมาเยอะมากค่ะเล็กๆจากที่แบบแรกนะอันนี้แบบประมาณว่าสากลนะเนาะเอาเท่าแบบทั่วๆไป สากลนิยม อันนี้เป็นรับซื้อมาเลขเรียงนะคะเลขเรียงแต่ไม่ได้เต็มแหนบ อันนี้เป็นขายใบละ140ค่ะเท่ากัน150อันนี้จะหายากกว่า โอเค ก็ จบเนาะธนบัตร2รุ่น5บาทนะคะสองแบบที่ป้านาถนำเสนอ จะมีแค่นี้แหละค่ะ5บาท แบงค์5บาทจะมี2แบบมีโทมัสกับแบบ11แบบนี้เรียกกันว่าหลังวังมั้งหลังวังใช่หลังวังที่เขาเรียกกันเนี่ยพระที่นั่ง ค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ